ผมจะไม่อยากจะมโนไปเองแล้วก็บอกว่าไม่ได้ตามลูกความบอกนะครับ แต่วันนี้เนี่ยมาดูแล้วเนี่ยนะครับทางที่เจ้าที่พาขึ้นมาเนี่ยบอกเลยว่า เด็กไม่มีทางขึ้นได้เลยเอาทางที่เราเดินมาเนี่ยดูแล้วมันมีทั้งหมด4ชั้นนะครับชั้น2ก็ลำบากแล้วชั้น3ก็ลำบากแล้วชั้นสุดท้ายเนี่ยชั้น4เนี่ยนะครับความเป็นไปได้เนี่ยไม่มีเลยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าจะมีคนอุ้มเด็กขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องคนเดียวก็น่าจะลำบาก
นี่เป็นครั้งแรกที่ขึ้นภูเหล็กไฟใช่ไหม
ใช่ครับที่ขึ้นมาพร้อมๆที่นักข่าวเนี่ยนะครับครั้งแรกเลย
ก่อนหน้านี้เคยขึ้นไหม
ไม่เคยครับ
มันมีข่าวออกมาว่าพี่อาจจะนู่นนี่นั่น
เอาล่ะเราอย่าไปนั่นเลยมันไร้สาระนะครับมันไร้สาระวันนี้เราโฟกัสประเด็นนี้ดีกว่านะครับ
เห็น ยังสะเทือนใจกับการมาดูจุดเกิดเหตุที่ได้เจอศพน้องอยู่ จนถึงตอนนี้
ไม่ตอบดีกว่าครับ
เมื่อกี้ผ่านตรงพบจุดพบศพน้องลุงได้มีบอกอะไรไหมคะ หากน้องเหมือน น้องยังอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
ไม่พูดดีกว่าครับ
เห็นลุงไม่พยายามที่จะไม่เข้าไปใกล้จุดไม่ว่าจะเป็นจุดที่เจอกางเกงหรือว่าจุดที่เจอศพ
มันพูดไม่ออกพี่ครับ
ยังคิดถึงน้อง